สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูอีกหนึ่งช็อตนะครับ นี่ วันนี้นาช่างหนูนะครับ ก็ เขาก็บอกว่าโลมพอได้เหมือนกันนะครับ ถ้าโลมไม่จริงนี่จะตีมือนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ โหดมาแล้ว ก็อันนี้ยังใส่45เหมือนเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวลองเรียกก็สัมภาษณ์ก่อน เอาแล้วนะครับมาแล้ว ดูไกลๆด้วยนะครับนวล สำหรับใครที่ชอบเอารถไถย่ำนานะครับนี่สเต็ปนี้คือแน่นอนเลยนะครับเนี่ย วิ่งเบานะครับดู น่าจะเกียร์หนึ่งนะครับนะ เฮ้ยใส่แป๊บไปด้วยเงี้ยวะน่ะ มาแล้วน้ำบานแล้วครับเนี่ย เป็นไงลุงเป่าวะน่ะ แหม่ผูกแป๊บด้วยเป็นไงกำลังมันเหลือ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เฮ้ย
หมดแรงพอดี
ฮะ โลไหมน่ะ กำลังมันเหลือไง
ฮะ
กำลังมันเหลือไงต้องใส่แป๊บด้วยอ่ะ
กำลังมันเหลือ
เป็นไง วันนี้พาลุงข้างบ้านมาดูล้อ
ฮะ
เนี่ย
อะไร
เอาลุงข้างบ้านมาดูล้อเนี่ยลุงเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เนี่ยพี่ลองดูดิสูงขนาดนี้ไหมที่พี่ไต่อะ โลอะ ฮะ
เบา
เบาไง
โอ้ปกตินี่ขนาดอยู่ตัน26ถ้าเป็นล้อคู่มันวิ่งเกียร์หนึ่งแบบค่อยๆไปเลยไปไม่ไหวอ่ะ
ปกติใช้คันนู้นย่ำ
ปกติ26ไง
ทีนี้เกียร์อะไรที่วิ่งมา
วิ่งเกียร์หนึ่ง
ลองเกียร์สองนี่
เกียร์สองวิ่งไม่ไหวแล้ว แค่นี้ก็จะตายแล้ว
<laughs> เครื่องไม่แรงกันเลย
ต้องไปโม้เครื่องใหม่
โอ้โห
ตรงนี้โลมคงไม่ได้นะโลม
ฮะ
แน่
โลไหมเนี่ย
โอ้ยมันเป็นไอ้นี่ทางขึ้นรถเกี่ยวไม่อยากซ้ำ
ฮะ
ไม่อยากซ้ำมัน
แต่
ทางขึ้นทางลง
อยากดูวะดิ
โอ้ไปดูตรงนู้นหน่อย
แหมลงไปอยู่คืบแหม่
ตรงนู้นหน่อยตรงนู้นหน่อย
ทำไมอ่ะ
เดินไปตรงนู้น
ไกลไง
เนี่ยค่อยๆไปหาเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยแค่อันเดียวเนี่ย
ไม่อยากดูว่าขอขับเลยได้ไหม
ได้เลยดิ
เดี๋ยวฉันจะลองเลาะตรงนี้ดูดิมันโหลมไหม
โอ้โหนี่ไม่ลงเท่าไหร่
ไม่เราก็เหยียบริมเนี่ยเลาะป่าต้นนี้เข้าไปนะ
แมคโครเดินได้ตรงเนี้ย
ฮะ
แมคโครเดินได้
ตอนแห้งอ่ะ
เออ
<laughs> มันมีร่องไหมเนี่ย
นี่มันเป็นร่องเนี่ยกบเนี่ยร่องทางนั้นเนี่ยตรงนั้นน่ะ
อ๋อคือ
ปกตินาที่แรกนานไปอย่างงี้
กบหมดแล้ว
เขาขุดคลองไว้งี้
ทำไมมันต้องกบอ่ะหรือ
เราก็เลย ลกใหม่เอาให้ทำให้ถึงนู่น
สักนิดก็เอาอะนะ มันจะรวยตรงนี้ละมั้ง
ใช่
อ๋อ
เอามันก็ยังดีไงปรับที่ให้เจ้าของนาหน่อยปรับปรุงที่นา
เออ หรือลองล่ำย่ำตรงนี้ติดไหมล่ะ
จะไปเหลือแล้วก็มาคงขุดบ่อเนี่ย
แล้ว ของโอ้
เขาขุดบ่อเนี่ยสองฝั่งเนี่ยบ่อทั้งนั้นเลย
อากลอยรถมันลงไม่ได้รถนะ
แล้วถอยดันออกไปเนี่ยคันนึง
อ๋อลุกที่หลวง
ไม่หลวงแล้วก็ที่นานี่
ไอ้นี่นาเราเองก็นาเช่าเนี่ย
นาเช่า
อ๋อนึกว่ามันอยู่นาไกลจัง
นาเช่าอะนะ โลมตรงนี้58มันติดอยู่จริง
58อ่ะแต่ที่ลงมาเมื่อกี้
ก็ติดอ่ะ
ฮะ
ติดปาปาปานึกว่าเอาแล้วลอยแน่กูเลย
อ๋อลงมาตรงนี้ อันนี้ลองดิไป
ฮะ
เบิ้งแบตโทรศัพท์สิแล้วอะมัวโมเอง
อะไรเนี่ย
ลองดูดิว่าน้ำโลมเนี่ยแถวเนี้ยลองดูดิ
ตรงนี้มันไม่มีโหลมอ่ะ
ตัวโลมไงเอ้า
มีไฟนู้นโหลอันนั้นคือโหลมมาตรฐานที่แบบ
ทั่วไปสากล
รถเล็กลงลำบากอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
แต่คือว่าโหลมมาตรฐาน
เฮ้ยอันนี้ก็ดูมันก็ค่อนข้างที่จะพอได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็โหลมอยู่เนี่ย
พอๆกันนู้นแหละ
พอ
เอาตรงนี้เนี่ยถอยหลังลงมาเลย
แกดีเหรอ
โอ้ยมันมีแป๊บด้วยอ่ะ ใส่ทำไมแป๊บอ่ะ
ฮะ
ใส่ไปทำไม
ได้ลากให้มันเรียบหน่อยเลย
โอ้ พอแถวบ้านฉันน่ะเรียบร้อยโดนด่าเลยเนี่ย
ฮะ
มันจะไม่คุ้มค่าจ้างเขา
ทำไม โอ้ลงบ่อพอดีเลยเนี่ย
ฮะ
ลงบ่อพอดีเลย
ฮะ
ลงแม่งเลยเนาะ
เออเอา
เดี๋ยวไปกวนดิเดี๋ยวพี่หยอกดิ
ฮะ ถ้าติดแล้วกลับบ้านแล้วพี่เชษ
ติดก็แมคโครมา
เออ นั่นหนักว่าแล้วนะ เผากว้างนะ
เล็กแน่
ดูใบขายห่วงเลยไอ้เรื่องจะคว่ำมาแล้วกว้าง <laughs> เอาได้ยาวเป็นเมตรนะค่ะก็ ขับไม่ดูเดือดเลยอะพี่เชษไปแกไป
เนี่ย
<laughs>
เล็กอยู่เนี่ย
หรือไง ดูล้อเห็นมันจมเท่าไหร่เลย โอ้ครึ่งล้อเลยเนี่ย
ป้าไม่ออกมาเลย
ฮะ จริงอ่ะ ลึกเลยเนี่ย มันจกเดินเลยเหรอใบแบบเนี้ย ถึงนี่แข็งนั่นน่ะ ขนาดล้อมันสูงเลยไงมันเลยดูเหมือนไม่ค่อยจมไง แต่ถ้าเป็นล้อทั่วไปเราอ่ะมันจะดูลึกกว่านี่ แต่ก็น่าน้องๆหัวเข่าเลยมองดูแต่เมื่อกี้เนี่ย เอาแล้วกูว่าแล้วอีหลุมนี่นะมั้งเนี่ย เออ เกียร์หนึ่งเลย เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง ลองก็ยังอะไรไม่ไหวอ่ะ แหม
โอ้ยมันเร็วจัดเลยอะ
แล้วไอ้กล้องนี่ชอบยิ่งเลี้ยวยิ่งดี แหม แต่ว่าถ้าย่ำนะผมว่าโอเคเนี่ยรอบเนี้ย แน่นอนเลยเนี่ย ตอนนี้มันมีคนสั่งแล้วนะครับไปใส่รถไถรู้สึกว่าจะอยู่สิงห์บุรีนะครับตอนนี้ วันนั้นเขามาดูเองเลยนะครับไม่ได้โทรสั่งนะเขามาเลยมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับล้อนะครับ ไม่ได้มาดูให้เห็นนี่ตอนย่ำจริงนะครับเนี่ย แต่จะตัดสินใจได้ง่ายเลยนะครับ แล้วเขาใส่เขาสั่งไปใส่ L 22แรงนะครับ 2202นะครับเป็นเพายอยนะครับรุ่นนั้นนะครับ โอ้กระจมลึกเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ เกียร์หนึ่งเนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเลย เกียร์หนึ่ง
โอ้โหจะโหดไปไหนเนี่ย
ลองดูมันวิ่งหนีเปล่า
มันไปได้ที่ไหนแล้วมันลึก
เอาลึกก็รู้ <laughs> ลึกอ่ะไปเลยลองดูดิ
เอ๊ะ
แล้วก็หาวิ่งไม่ไหวอีก
แค่โลสามก็แย่แล้วเนี่ย
เออ
แค่โลสามก็เหลือแล้วเนี่ย
เกียร์หนึ่งเลย แม่พูดแล้วคนห่วงรถเนี่ยคุยยาก
แค่หนึ่งไว้โค้ช
เกียร์ เดี๋ยวฉันขับเองมา <laughs> โอ้คุยคนรักรถนี่แหม่พูดยาก อืดไม่ได้เลยเครื่องอ่ะ แต่จะลองให้ดูด้วยว่าเกียร์หนึ่งมันไปไหวไหมลมๆเนี่ย แต่มันก็ลงดีเหมือนกันเนาะเนี่ย รถไถเนี่ย ปกติเขาจะล็อกกันใช่ไหมโคกบพวกเนี้ย
ไม่เรา อยู่ที่นาเงี้ยเงี้ยล็อกไม่ได้
เหมือนเพลาหน้าไม่ค่อยหมุนเลยเนาะ เดี๋ยวนะ
ฟรีมั้ง
เหมือนเพลาหน้ามันช้าเนาะมองดูมันธรรมดามันจะกุย นะพูดถึงอะ
คุยมากกว่าไหน
ฮะ
กินดอกหมด ดอกสึกไว
ก็อยู่ในน้ำรู้สึกอะ
ก็พูดถึงก็มันกินมาก แต่มันก็ฟรีนะฟรีอยู่ ฟรีเร็วก็รอหลังเนี่ย
เกียร์หนึ่งเลยเกียร์หนึ่งเลยอยากเห็นเกียร์หนึ่งเนี่ย
เล็กอยู่ ถ้าพื้นไม่เป็นเตาก็วิ่งเช็ดเลยนะ
เออ
ชืดเลยนะ
นาทุ่งนี้จะแบบนี้เหรอพี่เตาลึก แต่กระเป๋าโหลไปเยอะเลยแต่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหปักเยอะ ว่าอยู่แน่อยู่ เอาอยู่ <laughs> หาเรื่องเหนื่อยแล้วกูว่าเนี่ย <laughs> แค่กินหนึ่งเนี่ยโอ้โหตายเลยเนี่ย กินหนึ่งเด้ โอ้มีแรงส่งเลยเครื่องอ่ะ เอาดูสิจะอยู่ไหม นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับงานย่ำเนี่ยนะครับรถใหญ่ เอาว่าจะติดจะได้แล้วมั้งเนี่ย โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเรื่องล้อนะครับ อยากจะได้สเปคแบบไหนแบบไหนนะโทรมานะครับเบอร์โทรนะครับ 087 312 7989 นะครับนี่เบอร์นี้เลยนะครับ มันเป็นยังไงเอ้า เป็นไงอ่ะ
จบแล้ว
แค่นี้ โหลมแล้วเหรอ
เพราะว่าตรงนี้ติด
อะไรติดอ่ะ ติดอ่ะ
ลงไม่ได้อ่ะ
นั่นแหละนะ บ้าบอ จมไปแค่จะไปถึงหัวน็อตเลย
โอ้ฝังเลยอย่างเงี้ย เลยลงแล้วมันฝัง
ฝังรถหรือฝังอะไรเลยฝังแม่งทั้งคันเลย
รถตายเลยนะคันเลยอ่ะ นี่มันรู้
เป็นไงลุงผ่านไหมดูแล้วอ่ะผ่านไป
สบายเลยอ่ะ
ทำไมผ่านเดินกลับมาแกวันเนี้ย
ตรงนี้ไม่ได้โอ้ตรงโจ๊กเลย
โจ๊กเลยลูกปากแก โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอจบตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ